สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินดี Channel ค่ะ หลังจากห่างหายครัวไปดนนะคะ กลับมาพร้อมเมนู แกงปลาดุกหน่อไม้ดองค่ะ หรือหน่อไม้ส้มนะคะ วัตถุดิบมีหน่อไม้ส้มค่ะ หรือหรือหน่อไม้ดองเนาะ เอาง่ายๆหน่อไม้ดอง ปลาดุกค่ะ ล้างสะอาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาร้าค่ะ อานันใส่น้ำปลาร้าดิบนะคะ เป็นปลาร้าที่อานันเฮ็ดเองค่ะ เกลือชมพูค่ะครับผงปรุงรสสำเร็จรูป ใบกระเพราค่ะ พริกแกงค่ะ ส่วนผสมคือข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสุกนะคะ พริกสุกสีแดงพริกสดนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดมีแค่นี้ค่ะ ง่ายๆแต่แซ่บมากขอบอก ขอให้น้ำปลาร้าแซ่บทุกอย่างแซ่บเบิดค่ะอาหารที่ต้องการปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำแกงปลาดุกหน่อไม้ดองกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ เดี๋ยวนั่นจะปิดฝาไว้จักหน่อยเพื่อประหยัดเวลาค่ะ ให้น้ำเดือดเร็วๆค่ะ น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทันอกทันใจค่ะ เปิดฝาออก นี่คือการเดือดของน้ำนะคะ จากนั้นใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ เอาส้มกับส้มดองกระดองจักอย่างเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เขากระจายนะคะ อย่าให้เขาเป็นกลุ่มก้อน เขาจะได้สุกเท่าๆกันค่ะ ชอบความยุติธรรมค่ะ หน่อไม้ส้มต้องได้รับความร้อนเท่าๆกันค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงของเราลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง กระเทียมพริกสดสีแดงสุกค่ะ คนๆจักหน่อยค่ะ ให้พริกแกงกระจายทั่วกระทะค่ะ จากนั้นรอน้ำเดือดค่ะ ต้มหน่อไม้สักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ปิดฝาไว้เพื่อประหยัดเวลาค่ะ ให้เดือดเร็วๆ เมื่อต้มเดือดจนพอใจแล้วนะคะ สามถึงห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่นางเอกของเราลงไปค่ะ คือนางเอกปลาดุกค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ บ่ต้องคนนะคะ แค่กดให้เขาจมลงไปค่ะ พยายามจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับปลาด้วยหน่อไม้ส้มค่ะ ไปจัดการหน่อไม้ส้ม เคลียร์พื้นที่ก็ไปเคลียร์หน่อไม้ส้มค่ะ อย่าเคลียร์ปลาค่ะ เดี๋ยวแกงของเราจะ จะ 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 แกงของเราจะมีกลิ่นคาวปลาดุกค่ะ คิดหยังบ่ออกก็บ่ต้องตัดต้องต่อดอกค่ะ เอาแบบขำๆไปเลย เป็นธรรมชาติของคน เว้าผิดเว้าถูกบ่เป็นหยังค่ะ บ่ต้องเป๊ะมาก เอาที่สบายใจเราค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ต้มให้ปลาสุกค่ะ และแล้วปลาก็สุกค่ะ จะสังเกตว่าอันนั้นบ่ค่อยสัมผัสปลาโดยตรงนะคะ จะใช้หน่อไม้ส้มเป็นทางผ่านนะคะ จะจัดการหน่อไม้ส้มให้เกลี่ยให้ปลากระจายค่ะ จากนั้นปรุงรสค่ะ เกลือชมพู ไผสิใส่เกลือหยังก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนั้นติดเกลือชมพูค่ะ เพราะว่ารสชาติมันจะเข้มข้นกลมกล่อมดีค่ะ กับผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ หนึ่งช้อนชา เกลือชมพูครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้น้อยหลายแล้วแต่ปริมาณแกงค่ะ เอารสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ เนี่ยพยายามบ่สัมผัสเนื้อชิ้นปลาค่ะ สัมผัสที่หน่อไม้หรือผักของเราค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ลองใส่ครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันสิเค็มค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเคี่ยที่หน่อไม้ดองเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ อย่าไปเคี่ยตัวปลาค่ะ เดี๋ยวปลาเละปลาคาวค่ะ คือสิจามนี่ล่ะ อย่าจามเถาะ เห็นว่าบ่ตัดบ่ต่อหลายก็ได้ อืม ชิมจักหน่อยค่ะ พอดียัง อันนั้นต้องการความเค็มอีกนิดหน่อยค่ะ ก็เลยเติมผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ ลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ได้แกงของเรารสชาติพอดีพอดีลงตัวค่ะ ต้มให้เดือดจนมั่นใจว่าปลาสุกค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้กระจายค่ะ ให้หอมทั่วกัน ให้หอมทั้งกระทะทั้งหม้อของเราเลยค่ะ ง่ายเนาะ บัดยามกินเป็นตามันยาก เวลาเฮ็ด แต่ว่าถ้าเฮ็ดอีหลีมันก็ง่ายๆจั่งซี้ค่ะ ใบกะเพราค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปค่ะ ดับกลิ่นคาวค่ะ เพราะฉะนั้น แกงปลาดุกหน่อไม้ดอง มื้อนี้บ่มีความคาวค่ะ อันนั้นมักใส่ใบกะเพราหลายๆ มันจะออกเผ็ดร้อนค่ะ ใส่หลายเดี๋ยวก็ยุบคือเก่าค่ะ บ่มีปัญหา มันจะยุบโตลงเหมือนกับเราใส่แบบน้อยๆ ถ้าเราใส่น้อยก็จะหายไปเลยค่ะ จักใบผักอยู่ไส อันนั้นก็เลยอัดเข้าไปหนึ่งถ้วยค่ะ ให้พอเห็นสีเขียว พอเรียกน้ำย่อยได้แน่ค่ะ หลังจากปลาของเราสุกแล้วนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้วยใบเก่านะคะ บรรจุได้เยอะมาก หอมมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรสชาติบ่ต้องบอกเลยว่าแซ่บแค่ไหน แซ่บตามใจปากของเราเลยค่ะ ทุกครั้งที่ได้เข้าครัวมันรู้สึกมีความสุขนะคะ ได้เฮ็ดอิหยังที่เราต้องการอยากเฮ็ด เป็นสิ่งที่เราชอบ อันใดอันนั้นเราจะมีความสุขค่ะ ถ้าชอบอันใดได้เฮ็ดแล้วมันมีความสุข เฮ็ดเอง เตรียมเอง ล้างเองค่ะ บ่มีลูกมือค่ะ เฮ็ดแบบใจเย็นๆค่ะ ถ้าใจบ่เย็นบ่สามารถเข้าครัวได้ค่ะ ถ้าต้องยิ่งต้องการเฮ็ดในครัวแบบโชว์ให้คนอื่นเบิ่งนี่ เราต้องเตรียมพร้อมอย่างคักค่ะ บ่แม่นแล่นหานั่นแล่นหานี่ขณะที่เราถ่ายทำค่ะ มันเมื่อย มันจะล้า มันจะบ่อยากเฮ็ดเลย มันจะขี้คร้าน ช่วงแรกๆเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนี่ ต้องใช้ความพยายาม ตั้งสติดีๆว่าขาดหยังแหน่ ขาดหยังบ่ พร้อมยัง อนันต์จะบอกตัวเองตลอดว่าพยายามเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม แล้วทุกอย่างมันจะง่ายค่ะ สำหรับแกงปลาดุกหน่อไม้ดองของอนันต์มื้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆบ่ทันถึงครึ่งทางอยู่ ค่อยๆก้าว สุขภาพบ่ดีป่วยแน่หยังแน่ก็หยุดพักค่ะ เฮ็ดงานหลายอย่าง รับผิดชอบหลายอย่างค่ะ ดังนั้นตอนนี้ก็คือหนทางอีกยังยาวไกลค่ะ บ่ทันฮอดฝั่งกับหมู่ ซอยๆดึงกันไปเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันและกันค่ะ สำหรับแกงปลาดุกหน่อไม้ดองมื้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ด้วยเมนูปลาดุกใบย่อค่ะ แกงเผ็ดปลาดุกใบย่อนะคะ แต่บ่แน่อาจจะเป็นห่อหมกปลาดุกก็ได้ค่ะ มื้อนี้อนันต์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ